ปาฐกถาเรื่องชีวิตหลังโควิด-19 เพื่อโครงการพัฒนาเครือข่ายและศักยภาพผู้บริหารระดับสูง กระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ก็วันนี้ก็ รู้สึกเป็นเกียรติที่ได้รับเชิญมา <coughs> เป็นผู้บรรยาย แต่ว่าที่จริงก็ลำบากเพราะว่า เป็นคนธรรมดา แต่ว่าผู้ที่ ทำงานอยู่ที่โครงการพัฒนาเครือข่ายอันนี้ก็เป็น ผู้บริหารระดับสูงที่ มีความรู้ความสามารถสูง สิ่งที่มากล่าวก็อาจจะ เหมือนกับ เอามะพร้าวห้าวมาขายสวน แต่ว่าถ้ามีส่วนใดที่ เป็นประโยชน์ก็ ดีใจ ถ้า อันไหนผิดพลาดไปก็ขออภัยด้วย ถึงว่า ตั้งแต่มี ชีวิต ผ่านมา ก็ 66 จะขึ้น 67 ปีแล้ว ก็เคยผ่านอะไรมามาก แต่ก็ไม่เคยเห็นอะไรที่ เป็นแบบนี้แบบที่กำลังเกิดขึ้น แต่ก่อนเคยมีโรคซาร์สและหวัดนก ก็ยังรู้สึกว่าไม่แย่เท่านี้ ตอนมีซาร์สได้โทรศัพท์ไปหาครูที่สอนภาษาจีนที่เมืองจีน เขาตอบแต่ว่ายังอยู่ แปลว่ายังมีชีวิตอยู่ ก็ไม่รู้จะตอบยังไง <coughs> ตอนที่มีหวัดนกระบาด กำลังคิดว่าจะหา ห่านมาเลี้ยงเพื่อไล่งู เพราะว่าที่วังสะปทุมนี่ มีงูมาก แต่มีผู้กล่าวว่าห่านก็เป็นพาหะของโรคหวัดนกเหมือนกับนกชนิดอื่น ก็เลยไม่ได้เลี้ยงห่าน ก็ปล่อยงูให้ เพ่นพ่านไปอย่างเดิม เมื่อโควิดมาแบบจู่โจมและแพร่ระบาดรวดเร็วมาก ทุกประเทศเดือดร้อนและพยายามแก้ไขปัญหาของตนเองเท่าที่จะทำได้ ก็ขอเล่าประสบการณ์ที่คิดและทำในช่วง โควิดเท่าที่ผ่านมา แต่ว่า หลังโควิดนี่ ก็ยังไม่แน่ใจว่าจะคิดยังไงต้องคิดใหม่ อันนี้ประการแรกก็คือเรื่องการเรียนการสอนในถิ่นห่างไกล ก็เป็นเรื่องที่ทำงานอยู่ จะว่า ยาวนานก็ตั้งแต่ตามเสด็จ เมื่ออายุ 16 เวลานี้ 66 ก็ทำเรื่องนี้มา 50 ปี ระหว่างที่มีโควิด -19 ตั้งแต่ระลอกแรก ค่อนข้างลำบากใจเพราะว่า อายุมากและมีโรคประจำตัว ซึ่งหมอเขาสั่งว่าคนแบบนี้ให้ระวังจะออกไปที่ไหนเพื่อไปช่วยเหลือด้วยตนเองก็ไม่ง่ายนัก หลังจากช่วงที่ควรจะเปิดเทอมแล้วกระทรวงศึกษาก็ให้หยุดต่อโดยให้เรียนด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์หรือโทรทัศน์ พวกที่อยู่บนภูเขาหรือเป็นชนเผ่าที่ ไม่ได้พูดภาษาไทยเป็นภาษาแม่ ไม่ได้เรียนนานอาจจะลืมได้แถมในถิ่นทุรกันดารไม่มีสัญญาณโทรทัศน์ หรือ Wi-Fi เราอาสาสมัครก็ช่วยกันบริจาคอุปกรณ์การสอนหรือช่วยสอนเท่าที่จะทำได้ อย่างเช่น ที่โรงเรียนพระปริยัติธรรม จะพอเรียนได้ คือถูกปิดเหมือนกันแต่ว่า นักเรียน ซึ่งเป็นเณร ก็ออกจากโรงเรียนพระปริยัติธรรมไปอยู่ที่วัดของตัว ก็ยังไม่ได้ลาสิกขาก็อยู่ที่นั่นก็ มีเด็กมากๆเราก็มาสอนได้ขนาดศูนย์กศน.ก็ยังถูกปิด สื่อการสอนอะไรก็ไม่ตอนนั้นก็ไม่ได้รับแจกเลย คนเราคนทั่วๆไปเลยก็ต้องถามหาพยายามหาอุปกรณ์การสอน มีกระดาษเครื่องเขียน เมล็ดพันธุ์พืชหนังสือเอกสารให้ความรู้ที่ทำเอาไว้ได้แก่ สื่อการสอน 60 พรรษาสำหรับเด็กระดับมัธยมช่วงนี้จึงทำต่ออีกชุดหนึ่งคือสื่อการสอน 65 พรรษาสำหรับเด็กโตระดับมัธยม ขอมี 60 พรรษานี้สำหรับประถมแล้วก็ 65 พรรษา สำหรับเด็กโตระดับมัธยมก็เพิ่ง นำออกมาทดลอง ใช้ร่วมกับหนังสือเรียน สารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนและเอกสารที่หน่วยงานต่างๆทำเพื่อแนะนำประชาชนให้ความรู้เกี่ยวกับโควิด และของต่างๆที่ บรรจุในถุงที่เรียกกันเองว่า ถุงยังชีพทางการศึกษา นอกจากนั้นมีของใช้จำเป็นได้แก่เครื่องมือทำความสะอาดเช่น สบู่แชมพูเจลแอลกอฮอล์ผงซักฟอกเสื้อผ้า ยาสามัญประจำบ้านเป็นต้นมีหลายคนมาช่วยสมทบทุนและมีคนหลายคนแม้แต่คนสูงอายุก็ไปช่วยสอนใน ถิ่นที่ทุรกันดารหาหนังสือไปให้ ซึ่งสมัยนี้หนังสือราคาก็ค่อนข้างแพง เมื่อใกล้เปิดเทอมก็มีงานสร้างหอพักและห้องเรียนทำความสะอาดห้องครัวและห้องอาหาร ครูหลายคนไปสอนนักเรียนที่บ้านเท่าที่ทำได้ แล้วก็เลยได้จัดพาหนะให้ครูไปบ้านนักเรียน ชาวบ้านที่พอมีความรู้และศูนย์เด็กเล็กก็ช่วยกันทำคลิป สอนหนังสือเด็กให้เด็กเพาะปลูกเช่นกลุ่มบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง ทหารก็มีบทบาทมากโรงเรียนหลายแห่งมาขอความสนับสนุนจากทหารเพื่อทำโครงการเรียกว่า อาหารชุมชนโรงเรียนต้นแบบก่อนหน้านั้นทหารเอาผลผลิตไปขายราคาย่อมเยาให้ชาวบ้าน กำลังพลเมื่อจะเปิดเทอมก็ไปช่วย ทำงานที่โรงเรียนไม่ใช่ทำแต่ ที่บ้านนักเรียนและผู้ปกครองไปช่วยกันสร้างอาคารเรียนอาคารประกอบห้องน้ำห้องส้วม สวนเกษตรโรงเรียน ก็ต้องมีเล้าไก่มี บ่อเลี้ยงปลาซึ่งถ้าทิ้งไปนานก็จะเสียหมดก็เพิ่งเอามาทำใหม่ ก็เลี้ยงปลูกบ้าน ช่วยกวาดถูโรงเรียนผู้ปกครองกับนักเรียนก็เอาวิธีการ ต่างๆที่ทำที่โรงเรียนเอาไปทำที่บ้านเป็นการประหยัดลดรายจ่ายและเพิ่มรายได้ มีการสอนทำอาหารถนอมอาหาร ทำการฝีมือหัตถกรรมแล้วก็ช่วยหาตลาดให้เครื่องมือการสอนอีกอย่างหนึ่งก็คือให้นักเรียนเขียนบันทึกว่าแต่ละวันไปทำอะไรบ้าง มีการเขียนภาพระบายสีประกอบให้เห็นคุณค่าของธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่ จะช่วยป้องกันไม่ให้เกิดโรค อีกอย่างหนึ่งที่ทหารคิดทำขึ้นใหม่เรียกว่าโครงการชุมชนเบิกบานอาหารปลอดภัยก็เป็นเรื่องที่ทำได้ หลังจากโควิด โครงการพวกนี้เป็นสื่อการสอนในกลุ่มวิชาของกระทรวงศึกษาที่เรียกว่า8กลุ่มสาระ เคยให้โรงเรียนที่ทำเรื่องสวนพฤกษศาสตร์ในโรงเรียน ใช้สวนพฤกษศาสตร์นี้สอนกลุ่ม8กลุ่มสาระได้ผลมาก การใช้สวนเกษตร ก็น่าจะทำได้เช่นกันโดยให้คนที่ไม่ใช่ครูโดยอาชีพสามารถสอนได้ที่อเมริกา เขามีโครงการ School Yard Program สอนให้เด็กเพาะปลูกทำกับข้าวและแปรรูปเพิ่มผักไม่ใช่สอนแต่เด็กสอน ผู้ปกครองด้วยเป็นโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนยากจน โรงเรียนพระปริยัติธรรมที่ต้องปิดนั้นสามเณรกลับวัดอย่างที่กล่าวมาแล้ว เราจึงถวายโทรทัศน์เพื่อให้สามเณรเรียนทางโทรทัศน์แบบสมาร์ททีวี ใช้ thumb drive เสียบได้ แล้วก็ถวาย ค่ารถให้พระอาจารย์ไปที่ วัด คือพระอาจารย์จะอยู่ที่โรงเรียนพระปริยัติธรรมก็ต้องถวาย เงินให้เป็นค่ารถให้พระอาจารย์ไปตามวัดต่างๆซึ่งมีอยู่หลายวัด ปรากฏว่าเด็กยากจนแถววัด ก็พลอยมีโอกาสได้เรียนไปด้วย ทาง เจ้าของบริษัท ทีวีนั้น ก็ บริจาค ทีวีแต่ตอนหลังก็ ขอเขาว่า ไม่ต้องบริจาคก็ได้เพราะบริจาคเยอะแล้วก็ขอ ให้ ช่วยขายให้ในราคาที่เป็นกันเองเขาก็ช่วยเพราะยังมีอีกเยอะแต่ถ้า แจกทีวีไป ตามบ้านก็ไม่ได้ก็ต้องรวมกลุ่มกันพอสมควร ก็ รู้สึกว่าได้ผล คือตอนนั้นก็ได้ผลให้กับตัวเองด้วยคือ ก็ต้องขอบคุณ โรงงานที่เขาบริจาคก็ได้ส่งภาษาจีน ก็ใช้ภาษาจีนในชีวิตประจำวันนะ ได้อ่านหนังสือพิมพ์เยอรมันชื่อ หนังสือพิมพ์ Die Zeit แปลว่าการเวลาเนี่ยที่เขาให้นักเรียนทั่วโลกเขียนเรียงความวาดภาพแล้วนำมาประกวดกันเรื่อง ชีวิตก่อนระหว่างและหลังโควิด แต่หนังสือนี่กว่าจะมาถึงเมืองไทย ก็ใช้เวลานานซึ่งเดี๋ยวนี้ไม่มาแล้วด้วยซ้ำไป ก็ จะให้เด็กไทยส่งไปประกวดกับเด็กนานาชาติก็ ไม่ทัน ลองให้เด็กไทยทำประกวดกันเอง ก็ทำได้ดีก็มีหลายสังกัดเช่นตชด.สพท.กทม.กศน.โรงเรียนพระปริยัติธรรม แล้วก็สังกัด อื่นๆที่เขามีโรงเรียนเอกชน ก็ ประกวดกันเองก็มีผลงานดีๆออกมากำลังรวบรวมคิดว่าจะพิมพ์ สำหรับการเรียนการสอนแบบออนไลน์ สถานศึกษาในเมืองทั้งโรงเรียนและสถาบันอุดมศึกษาที่มีอุปกรณ์และความพร้อมในการสอนทางไกลหรือสอนออนไลน์ก็ได้ทราบว่าได้ดำเนินการแบบออนไลน์กัน ได้ผลดี ก็ต้องเรียก ภาษาสมัยใหม่เขาบอกว่าได้ผลดีระดับหนึ่ง หรือดีพอสมควร ก็ บางทีก็เสียงก็ไม่ชัดหรือว่า ทาง กำลังเรียนออนไลน์อยู่ผู้ปกครอง ว่า นั่งเล่นคอมพิวเตอร์อยู่ได้ ว่าช่วยกันทำมาหากินช่วยกันขายของดีกว่า ก็จะหรือว่ามี คน เด็กวิ่งไปวิ่งมาอยู่ในบ้านไม่มีสมาธิอะไรก็จะมีปัญหา เรื่องการเรียนการสอนภาคปฏิบัติและการฝึกงานในสถานประกอบการ ซึ่งก็ได้ คุยออนไลน์ไปหาเด็กในถิ่นทุรกันดารเหมือนกันเขาบอกว่าก็ไม่ได้มาโรงเรียนตอนนี้ก็ เรียนอยู่ที่บ้าน ก็เด็กอยากจะไป ทำภาคปฏิบัติแล้วอยากจะ ประกอบการทำแลบอะไรก็ไม่ค่อยได้ ก็ต้องปรับวิธีการหรือย่นย่อลงเหลือเท่าที่จำเป็น หรือว่ามีวิธีการว่า ตอนนี้ยังไม่ทำให้ เลื่อนเวลา เอาไว้ทีหลังชดเชย ก็ได้ทราบว่าการมีการเยี่ยมเยียนนักศึกษาออนไลน์ ซึ่งคงจะเยี่ยมได้มากขึ้น วิธีออนไลน์นี่มี ปัญหาที่กรณี ที่บางคนมีที่พักและอุปกรณ์ที่ไม่พร้อมกับการเรียนหรือสื่อออนไลน์ แต่ก็ยังดีกว่าไม่ได้เรียน การสอนแบบนี้ครูอาจารย์ต้องเอาใจใส่ดูแลนักศึกษามากขึ้นเป็นพิเศษ ต้องเตรียมเอกสารและ คลิปการสอนให้เด็กไปทบทวนเองได้ ในภายหลังด้วย คือนอกจากถ้ามีไม่คอมพิวเตอร์ iPad นะไม่มีก็เดี๋ยวนี้หลายคนก็จะมี พวกมือถือ แต่ก็จะลำบากสำหรับ นักเรียน ในเขต ภูเขาหรือยากจนที่ ไม่มี Wi-Fi ข้าพเจ้าก็ใช้วิธีเยี่ยมโครงการต่างๆในถิ่นทุรกันดารห่างไกล หรือไม่ได้ทุรกันดารที่ก็มีที่ไปเองไม่ได้ เพราะจะเท้าเจ็บเดินไม่ได้ ก็ ธรรมดาก็ต้องขึ้นเฮลิคอปเตอร์นี่ก็ขึ้นไม่ได้ เพราะว่าขึ้นบันไดลงบันไดไม่ได้ ก็ได้ผลดีพอสมควร เฉพาะในจังหวัดที่ยังไม่ล็อกดาวน์ ถ้าล็อกดาวน์แล้วก็ติดต่อ ไม่ได้เลย เพราะเจ้าหน้าที่ที่จะไปช่วยเขาก็เข้าไม่ได้ ต้องกักตัว อีก 14 วัน ซึ่งจะไม่ทันกำหนดการเวลาตรวจเยี่ยม ก็ ตอนหลังถ้า มี รู้ไปก่อนและเตรียมตัวก่อนก็ ให้เขาไปกักตัวก็เยี่ยมได้ แต่เยี่ยมได้แต่โครงการต้องเป็นโครงการที่เคยไปแล้วด้วย ถ้าโครงการที่ไปใหม่ๆเนี่ยก็ไม่ได้ เพราะว่าไม่เคยเห็นภาพนึกภาพไม่ออกว่าจะต้องทำยังไง แล้วก็ เยี่ยมประชาชน ไม่ได้ เพราะว่า พูดคุยกันไม่สะดวก เยี่ยมนักเรียนพอได้เท่าที่ ผ่านมา ลองคุยกับนักเรียน แต่ละคน เขาก็ คือโต้ตอบได้ ยุคโควิดนับว่าเทคโนโลยีสารสนเทศมีความสำคัญอย่างยิ่ง คนยุคหลังโควิดทุกคน จำเป็นต้องเรียนรู้และใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีนี้ในชีวิตและการงานแทบทุกด้าน ก็ทำให้ ชีวิตหลังโควิด ก็จะใช้ เรื่อง สารสนเทศได้คล่องแคล่วขึ้น อันนี้ก็เป็นการเดา ทักษะอาชีพยุคโควิด สำหรับประชาชนทั่วไปเท่าที่ทราบมีจำนวนมากทีเดียวที่ได้รับผลกระทบจากโควิดในการประกอบอาชีพ แม้แต่คนที่มีงานทำอยู่แล้วก็ต้องหมั่นหาความรู้ เพื่อให้สามารถทำงานใหม่ๆได้ เมื่องานเก่าทำไม่ได้ซะแล้ว บางทีเขาก็ ไม่ให้ คนทำ มีบางคนที่ เคย ยิ่งเคยทำอยู่บางทีเขาก็ยังให้ทำคนจะสมัครเข้าเรียนใหม่นักเรียนที่จบการศึกษาจะเรียนใหม่ก็ ทำไม่ได้เพราะว่าเขาไม่เอา คน ก็มีความศัพท์เรียกว่า disruption disruption คือทำอะไร ไม่ได้ทำอาชีพไม่ได้ที่เห็นกันคือคนที่พอจะมีที่ดินเพาะปลูก ทำกับข้าวเครื่องดื่มได้ก็ขับขี่พาหนะส่งของ หรือประดิษฐ์ของได้เช่นทำสายคล้องหน้ากากขายออนไลน์ ขายหน้ากากผ้า ขายสายคล้อง ขายอาหารขาย เครื่องดื่มก็ไปได้ คนจำนวนมากใช้คอมพิวเตอร์ทำงานที่เรียกว่า work from home ไม่ใช่ว่าจะใช้เฉพาะระหว่างที่มีโควิดหมดแล้วก็น่าจะต้องทำเพราะว่า คนชินแล้วต้องศึกษาการใช้คอมพิวเตอร์ แล้วก็พวกที่ทำงานที่ผลิตฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์แล้วก็เขียน แอปพลิเคชันใหม่ๆหรือคือแอปใหม่ๆนี่ก็จะคนที่มีความสามารถพวกนี้นี่ น่าจะ มีเพิ่มขึ้นแล้วก็จะ น่าจะประสบความสำเร็จเป็นชีวิต หลังโควิด ซึ่งจะมีตัวอะไรมาใหม่เมื่อไหร่ก็ได้ ไม่มีใครทราบ มีศัพท์ที่ได้ยินกันมาตั้งแต่ก่อนเกิดโควิด และก่อนที่มีโควิดอยู่นี่ได้ยินเกือบทุกวัน คือ reskill คือการฝึกทักษะอื่นแทนทักษะเดิม upskill คือพัฒนาทักษะเดิมให้ก้าวหน้ายิ่งขึ้น และมี new skill สร้างหรือฝึกทักษะงานใหม่ที่ไม่เคยมีมาก่อนที่จำเป็นต่อการทำงานในสถานการณ์ที่เปลี่ยนไป อย่างรวดเร็วให้สอดคล้องกับความต้องการใหม่ๆเพิ่งคุยกับเพื่อนซึ่งทำ เป็นชาวต่างประเทศทำบริษัทรถยนต์ บอกว่ากำลัง เตรียมสร้าง รถอัตโนมัติ รถไฮบริดที่ใช้ไฟฟ้าและรถที่ใช้ ไฮโดรเจนเป็น พลังงาน ที่จริงก็มีคิดนานแล้วแต่ว่าราคาก็ยังค่อนข้างจะแพงก็มีคนใช้ทำแต่ตอนนี้ อาจจะจำเป็นมีอะไรใหม่ๆแล้ว ยุคโควิดช่วยเร่งความต้องการเชื่อมโยงข้อมูลที่มีอยู่ทำให้เห็นความจำเป็นของการเรียนรู้อยู่เสมอเพราะจะมีเทคโนโลยีใหม่ๆธุรกิจใหม่ๆ ที่คนยุคโควิดต้องเรียนรู้ ขยันและไม่เลือกงาน ไม่รังเกียจงานอย่างที่เรารู้อยู่แล้วว่า คนยุคหลังโควิดจะต้องฝึกความช่างสังเกตการใช้ความคิดและเชื่อมโยงความรู้ต่างๆการเก็บข้อมูลรวบรวมและว่าวิเคราะห์การทำงานเป็นกลุ่มหรือเครือข่าย ข้าพเจ้ารู้จักกับบริษัทอเมริกันที่มีโรงงานในประเทศไทย เขาชมเชยว่าคนไทยมีความสามารถสูงทั้ง วิศวกร ช่างเทคนิค และบุคลากรอื่น ถ้าไม่พยายามดูแลรักษาความสามารถนี้เอาไว้ บริษัทต่างๆ อาจจะย้ายฐานไปอยู่ที่อื่น แล้วเราก็จะเดือดร้อน อีกเรื่องการต่อสู้นี้ การต่อสู้มันเป็นการต่อสู้กับศัตรูที่เป็นเชื้อโรค ที่เรามองไม่เห็น ก็การสู้เชื้อโรคนี่ ที่สำคัญที่สุดคือการรักษาความสะอาด การดูแลสุขภาพอนามัยและความปลอดภัยในบ้านที่ทำงาน การอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม เมื่อเราเจอกับเชื้อโควิด ซึ่งเป็นเชื้อไวรัสเป็น เชื้อโรคตัวเล็กๆมาก มองก็ไม่เห็น ทำให้เราเข้าใจถึงความอ่อนแอของมนุษย์ และ ความประมาทในการใช้ชีวิตของมนุษย์ ได้แก่อาหารการกินความสะอาดการดูแลสุขภาพอนามัย โควิดน่าจะเป็นบทเรียนทำให้เรา ระมัดระวังในการ ใช้ชีวิต มากขึ้น อุดมศึกษา ยุคหลังโควิด ยุคหลังโควิดจะมีวิชาการใหม่ๆ หรือวิธีการบริหารงานมากขึ้น เช่น เรื่องยานยนต์หรือรถยนต์ที่ไม่ได้เป็นแบบที่เราใช้อยู่ เช่นอาจจะเป็นรถไฟฟ้า EV รถอัตโนมัติไม่มีคนบังคับ รถไฮโดรเจน เป็นต้น คนทำงานด้านนี้ก็ต้อง upskill ให้รู้หลายๆศาสตร์ เช่น ถึงรถไฟฟ้าเราก็ต้องรู้ไฟฟ้า รู้คอมพิวเตอร์ การเชื่อมต่อหรือ connectivity ทั้งรถยนต์ และแม้แต่การให้เช่าบ้าน ก็ จะต้อง ดูที่ว่าเรา อยู่บ้านแล้วก็มีห้องว่าง จะเท่าไหร่ ใช้คำนวณใช้คอมพิวเตอร์ แล้วก็ บอกได้ว่าจะมี คนเช่าเท่าไหร่ เห็นเขาทำที่เมืองจีน ก็ ระบบที่มี car sharing ใน ก็เป็นการเรื่องของ สังคม ก็ต้องมีระบบที่จะ บอกกันว่าจะแชร์กับใครได้ ในการสอนต้องคำนึงถึงว่า จะช่วยยังไงให้มีคนว่าจ้างนักเรียนนักศึกษาที่เราสอนนะของที่ผลิตขายจะขายออกไหม ตนเองจะใช้หรือบริโภคได้ไหม ต่อไปจะมีรถแบรนด์ ของประเทศไทยเราได้ไหม ในเวลานี้คิดเอาเองว่าน่าจะมีวิธีจัดการสอนใหม่ นอกจากสอนไปตามหลักสูตร เรื่อยไปชั้น 1 ชั้น 2 ชั้น 3 ชั้น 4 ต้องหลักสูตรให้นักศึกษาที่อาจจะเรียนเป็นโมดูล มาเรียนบ้างไปทำงานบ้าง เอาปัญหาหรือสิ่งที่พบเห็นในสถานประกอบการ มาแก้ปัญหาที่สถานศึกษา นักศึกษา ที่สถานประกอบการ นักศึกษาก็จะชอบ สถานประกอบการก็ชอบ เพราะเป็นการ reskill upskill แล้วหน่วยงาน แต่หน่วยงานที่ควบคุมการศึกษานี่ มักจะรับไม่ค่อยได้ เพราะว่าเขาจะต้องให้ เรียนเป็นวิชาที่1จำ1 2 3ถ้า1แล้วไป4อะไรพวกนี้เขาจะ ยอมไม่ได้ ก็ ต่อไปก็ อาจจะต้องพยายามยอมในเรื่องนี้ เพราะว่าไม่มีทาง แก้ต้องสอนและต้องให้มีความรู้ ให้กระโดดไปกระโดดมาตามที่ โลกต้องการ เพื่อให้มีนักศึกษามีประสบการณ์ที่กว้างขวาง ปัจจุบันนิยมให้มีการแข่งขันและร่วมมือกันระหว่างสถาบัน ไม่ใช่ว่าสถาบันเดียวกันเป็นทีมเดียวกัน แต่ทีมหนึ่งอาจจะมีหลายสถาบัน หรือว่าแต่ละทีมนักศึกษาที่มีความเชี่ยวชาญต่างๆกัน เช่นเรียนกันคนละคณะ คนละภาควิชา หรือมาจากประเทศต่างๆกัน มีประสบการณ์ต่างกัน แม้แต่ภาษาอาจจะพูดกันไม่ค่อยรู้เรื่อง แต่ก็จะต้อง มีความสามารถชนิดใหม่ที่ คือต้องพยายามหาทุกวิถีทางที่จะเข้าใจกันให้ได้ การที่แข่งขันประชุมอบรมนานาชาติ การเดินทางไปต่างประเทศ ต้องใช้ค่าใช้จ่ายแพง ตอนมีโควิด ต้องใช้ออนไลน์ แต่หลังโควิดอาจจะ ออนไลน์เพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายหรือประหยัดเวลา เขาจะมีปัญหาเรื่องการเหลื่อมเวลาของแต่ละประเทศ เวลาที่เราจะนอน เขาตื่นขึ้นมาแล้ว หรือว่า เขาจะนอน เรากำลังตาสว่าง ก็ไม่สามารถที่จะ ทำงานด้วยกันอย่างได้ผล ก็ต้องมีวิธีการเลื่อนเวลาเหลื่อมเวลาให้ดี ประสบการณ์จากโควิดที่กล่าวมานี้สรุปว่า ทุกๆชีวิตได้รับบทเรียนหลากหลายที่ทำให้ต้องคิดใหม่ทำใหม่กันทั่วโลก และต้องหาวิธีปรับตัวเพื่อสามารถจะแก้ปัญหาได้รวดเร็วขึ้น และต้อง พยายามคิดที่จะร่วมมือกันรวมกันให้ได้ ทั้งๆที่ ก็จะร่วมกันยาก อุดมศึกษาต้องระดมความคิดและหาทางปรับตัวเช่นกัน ดังตัวอย่าง ที่ก็ อ่านจากหนังสือมาเหมือนกันว่า จัดการเรียนการสอนไม่ใช่มุ่งสอนแต่ความรู้ แต่ต้อง สอนให้เรียนรู้รอบด้าน ให้มีทักษะชีวิต ทักษะการทำงาน ทักษะการเป็นผู้นำและเป็นผู้ตาม ให้สามารถปรับตัวเข้ากับการเปลี่ยนแปลง สื่อสารได้ดี ทำงานเป็นทีม วิเคราะห์สร้างสรรค์และเรียนรู้ตลอดชีวิตเป็นต้น 2. บ่มเพาะคนดี มีจิตอาสา เข้าใจและเข้าถึงวัฒนธรรม และเป็นพหุวัฒนธรรมนะคะแล้วหลักการพัฒนาอย่างยั่งยืน 3. บริการวิชาการและวิชาชีพให้แก่ผู้ประสงค์จะเพิ่มพูนความรู้และทักษะ เป็นการเรียนรู้ตลอดชีวิต ทั้งหลักสูตรระยะสั้นและระยะยาว ทั้งออนไลน์และระบบ ห้องเรียน และถ้าเชื่อมโยงกับหลักสูตรปริญญาได้ก็ ยิ่งดี คือถึงจะมี reskill upskill new skill อะไรนี่แหละ ก็ จะต้อง กำลังคิดอยู่ว่า จะทำยังไงที่ หน่วยงานอย่าง ที่สถาบันก็พยายามที่จะ ให้ ความรู้ กับ บุคคลทั่วๆไป จะมีทั้งหลักสูตรที่คิดเงินแล้วก็ ที่ให้ฟรี เขาจะมีข้อ 4 มีร่วมมือกันวิจัยและพัฒนา องค์ความรู้พื้นฐานเทคโนโลยีและนวัตกรรม เพื่อพัฒนาศิลปวิทยาและเทคโนโลยีได้เอง ประการที่ 5 เป็นที่พึ่งทางวิชาการและวิชาชีพแก่ชุมชนและประชาชนรากฐานอย่างเท่าเทียมและทั่วถึง เมื่อปีที่แล้ว ศาสตราจารย์ท่านหนึ่งชื่อศาสตราจารย์สกอตต์ กโลเวย์เป็นนักเศรษฐศาสตร์ ได้เขียนหนังสือ ที่พอดีได้อ่านนะเรื่อง Post Corona from Crisis to Opportunity สรุปว่าการต่อสู้กับเชื้อโรคที่มองไม่เห็น เราสูญเสียพอๆกับ การทำสงครามใหญ่ เราวางแผนไม่ดีพอก็จะแพ้สงคราม เราต้องอดทนใจกว้างตั้งใจจริง สร้างนวัตกรรม เสียสละให้แก่กัน และกัน คนรุ่นนี้จะต้องร่วมมือกันให้ได้ ไม่ต้องรอรัฐบาล และต้องช่วยกันสนับสนุนคนรุ่นหลัง โคโรนาให้ร่วมกันต่อสู้ภัยที่อาจจะเกิดจากไวรัสอีก คนรุ่นหลังจะต้องรวมตัวกัน เข้าใจคนอื่นที่สูญเสียโอกาสต่างๆ และอาจจะชื่นชมเห็นคุณค่า และความภูมิใจที่เกิดเป็นคนอเมริกัน ท่านศาสตราจารย์เป็นชาวอเมริกันท่านเขียนแบบนี้ของเราก็อาจจะเปลี่ยนเป็นภูมิใจที่ได้เกิดเป็นไทย ก็ ขอจบการบรรยายแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ